สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับทอมแคทเช่นเคยครับกับ channel เล็กๆของทอมแคทตกปลาสองพานะครับ มาดึกครับ กลับมาถึงบ้านดึกนะครับก็เฮ็ดกับข้าวกันครับ ไปเบิ่งกันครับว่าทอมแคทสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับ ไปครับ เลย ทอมแคทสิลาบเนื้อครับ เป็นลาบเนื้อสุกนะ ลาบเนื้อสุกอันนี้ก็คือเฮาซอยๆเนื้อนะครับ ซอยๆเนื้อ แล้วก็มาคั่วใส่กับดีนะครับ ดี แล้วก็ใส่รสดีใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับ คั่วให้สุกก่อน แล้วเราค่อยปรุงรสนะครับ อันนี้เป็น สูตรของไผของมันเด้อ เขาเฮ็ดแค่พอดีจานพอดีกินเบิด เฮ็ดหลายมันเหลือครับ ถ้าผู้ใดมักตอนน้อยๆที่สับละเอียดก็สับเอานะครับ แต่อันนี้ทอมใช้วิธีหั่นนะ น้อยๆเนี่ย พอดีจานนะครับ เดี๋ยวพอเราปรุงแล้วเราใส่พริกใส่ ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปแล้วมันก็สิหลายเองนะครับ เป็นจานใหญ่เลยแหละครับ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรารวนเนื้อสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ก็ทอมก็จะปรุง อันนี้คือทอมปรุงแล้วนะ ทอมปรุงตอนที่ทอมรวนนะ ทอมใส่รสดี ใส่ผงชูรส ใส่ น้ำปลา แล้วก็ใส่ดีนะครับ เพราะว่าทอมสิเฮ็ดสูตรขมนะครับ แล้วก็นี่ผักของทอมก็จะมีนี่ครับ มีต้นหอมผักชีครับ แล้วก็พริกหั่นนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีนี่ครับข้าวคั่วครับ แล้วก็พริกป่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะใส่นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการใส่ พริกป่นเข้าไปหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันหอมนะ นี่ครับ ใส่หน่อยๆ เพราะว่าเราสิมีพริก สดหั่นอยู่แล้วนะครับ ใส่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็ จะใส่ อันนี้ลงไปนะครับ
ทานข้าวทานข้าวไม่ต้องไปจ้องเขาหรอก
นี่ครับ ใส่พริกหั่นนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวข้าวคั่วทอมจะใส่ทีหลังนะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่ครับ ได้พอดีจานหนึ่งเลยจานหน่อยๆนะ นี่ พอทอมชิมมึงแล้วทอมชิมตอนที่ทอมรวนแล้วนะรวนเนื้อนะ ก็คือใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่ต้นหอมก็คือจบเลยครับก็บ่ต้องชิมอีกแล้ว นะครับ สูตรนี้คือง่ายๆเพราะว่าเรารวนสุกแล้วเราก็ชิมนะครับ ผู้ใดมักข้าวคั่วหลายก็ใส่หลายนะครับ นี่โอเค ของทอมก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ไปขายของกลับมาแล้ว กลับมาดึกนะครับหิว เพราะว่ากับข้าวแลงของเรานะ กินข้าวบ่ค่อยตรงเวลาหรอกครับ นี่เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ สูตรง่ายๆ ลาบสุกของทอมนะครับ ไปครับ ไปดูอีกคุณนิดสิเฮ็ดเมนูหยัง เบิ่งนี่แม่เราลวกสะเดาไว้ให้นะครับ นี่เป็นสะเดามันนะ ทอมซื้อมาเมื่อวานนี้แม่เราเลยลวกไว้ถ่านะครับ ไป นะนู่นนะครับ เตรียม จะเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> คุณนิดจะกินหยัง
เตรียมให้ซื่อๆนี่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 อุ้ยอุ้ยอย่าพูด
เตรียมให้ซื่อๆแต่บ่ได้เฮ็ด นี่อันนี้ครับ นี่ เกาเหลาปูสดครับจะใส่กุ้งน้ำใส่กุ้งน้ำเตี๋ย <laughs> มันหนาว
แอน
มือสั่นเลยเบิด กินสองคน สองเมนูนะ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว
ย้ายกันหนึ่งปูครับ วันนี้ได้แกงหน่อไม้มา ไอ้ แม่ พี่ที่อยู่ตลาดเพิ่นตักมาให้นะครับ ครัวกะตามนี้เลยครับครัวบ้านๆของเขานะครับ <laughs> ลูกกระป่วน แม่จะเฮ็ดข้าวให้ลูกกิน
โอ้ย
<laughs>
ถ่ายทำไม
ถ่ายทำไม ถ่ายแหละ ไม่มีคลิปลง <laughs> เราไม่มีคลิปลงแล้วเราต้องถ่ายทุกอย่างเลยตอนนี้ นี่ครับ อุ่นแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง อุ่นแกงหน่อไม้กัน เดี๋ยวสิตำเกาเหลาได้บาทที่นี่ เมนูที่สองพี่น้อง เมนูที่สามแล้วล่ะ สิตำเกาเหลาบัดที่นี่ อันนี้คุณนิดบอกว่าใส่บักถั่ว โอเคทอมก็ใส่บักถั่วให้นะครับ ปรุงเครื่องครับปันนี้ ปรุงเครื่องเข้าไปครับ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงชูรสลงไป นะครับ ใส่น้ำตาลลงไป ให้ออกหวานจักหน่อย ตักได้เท่าละหน่อยเด้อพี่น้อง เอาที่นี่น้ำปลา เอ้ย ปลาร้าครับ น้ำปลาร้าขวดนะครับ นี่ใส่ลงไปครับ มือทอมไม่ค่อยนิ่ง ก็จะจิกจักจิกจักนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ จะใส่เขือเทศกันครับ ใส่ผักกอกครับ ใส่มะกอกลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือลงไป บีบมะนาวลงไปครับ เกือบเหยียบแมว ทานข้าวอย่าไปไหนไกลนะ ทานข้าวแล้วนะ นี่ เจาะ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  พอบ่น้ำมัน
น้ำมันหน่อยไหม
ยำมันเค็มเนาะ ปูจักตัว
ปูสามหรือสี่ตัว
พอบ่น่ะ ชิมก่อน มันเค็มแล้ว เอาละ
เอาปูมาใส่
เอาใส่มันเค็ม มันเค็มใส่น้ำตาลก่อน <laughs> ใส่เลิกไปเลยน้ำตาล ปูมาใส่ก่อนปูนี่ล้างโซดาแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ มาที่นี่ เอามะนาวใส่อีกก่อน รู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยว ปูของเราเดี๋ยวก่อน ปาดมะนาวก่อนนะพี่น้อง รู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวมันเค็มมันก็เลย ยืด โอเค
เอาออกไปค้นนู่นน่ะ
ใส่นี่เลยเนาะ
แม่น
มาปัจที่นี่ แล้วพี่น้อง ไม่ต้องพิถีพิถันหรอก กินสองคน นี่ อุ้ย
โอ้ยตาย
<laughs> สากตก <laughs> เทลงไปด้วย น้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่เลย เอาละ แซ่บคือเก่า เอาละพี่น้องเบิ้งดูก่อน ปูมันหลายเกินไป <laughs> มันจะกินหมดไหมเนี่ยสองคนเนี่ย ดูสิพี่น้อง ทั้งปูทั้งกุ้งตัวนี้ นี่ไง นี่เลยโอเค เรียบร้อยแล้วครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เหมือนกับข้าวของเขาพี่น้อง พี่นะครับ พี่นะครับกินสองคนได้เนี่ย พี่นะ <laughs> ข้าวอันนี้นะคือกุ้งที่เขาขายบ่เบิด อันนี้ก็คือปูที่เขาขายบ่เบิด ส่วนอันนี้เป็นปูม้าสดเขาจะเอามาทดสอบนะครับที่เขาเอามาขายเขาจะเอามาทดสอบคุณภาพของมันว่าเอามาแล้วมันเป็นแบบใดเนาะ กันมาตำเกาเหลากันนะครับ นี่เลย บรรยากาศของเราตอนนี้รอบๆก็ ดึกแล้วนะครับ นี่
เงียบสงัด
มืดตึ๊ดตื้อเลยครับ เงียบสงัดมากเลยนะครับ นี่ กับบรรยากาศตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้วมั้งเนาะ ข้าวแลงของเฮาเด้นี่4 ทุ่มครับพี่น้อง นี่แหละครับ อาชีพพ่อค้าเนาะกว่าสิมาฮอดบ้านกว่าสิได้กินข้าวกินน้ำโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อมาละกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ คุณนิดกินบ่ท่าเลย
โอ้ย
หิว <laughs> เบิ่งขวดที่ข้างหลัง ขวดอีหยังอยู่ข้างหลังนะ
ไม่มีอะไร
ขวดเปล่าแม่นบ่มื้อนี้บ่มีน้ำดื่ม
ขวดเปล่า
ดื่มส่ำนี้แหละข้างหลังก็รกนิดนึง ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ